สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม KiAnime และวันนี้นะครับผมมีข่าวเรื่องนึงอยากนำเสนอมากนะครับ นั่นก็คือมังงะเรื่องอิ jiranai de nagatoro-san นะครับ หรือชื่อไทยก็คือยัยตัวแสบแอบน่ารักนางาโทโระนะครับ ได้ประกาศทำอนิเมะแล้วนะครับ ซึ่งเนื้อหาในมังงะเรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการแกล้งนะครับ เนื้อเรื่องย่อก็ง่ายๆนะครับ นางาโทโระเนี่ยเป็นนักเรียนปีหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเจอนักเรียนปีสองที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยโดยบังเอิญนะครับ แล้วรุ่นพี่คนนั้นก็อ่อนแอแล้วก็เนิร์ดมากๆนะครับ นางาโทโระเนี่ยได้อ่านการ์ตูนของรุ่นพี่นะครับ แล้วก็ได้ล้อเลียนรุ่นพี่นะครับ จนรุ่นพี่เนี่ยร้องไห้นะครับ ทำให้ตั้งแต่นั้นมานะครับ นางาโทโระก็เลยตามแกล้งรุ่นพี่คนนั้นตลอดมานะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับ ก็จะเป็นแนวเดียวกับเรื่องแกล้งนักรักนะรู้ยังนะครับ ผมไม่รู้ชื่อญี่ปุ่นนะนะ โดยเรื่องนี้นะครับได้ทาง Telecom Animation Film นะครับรับหน้าที่สร้างนะครับ ผลงานเก่าๆของค่ายนี้นะครับ ก็จะมี Orange นะครับ All Out นะครับ Sengoku Basara Just End นะครับ ผมก็หวังให้อนิเมะมันออกมาดีนะครับ เพราะว่ามันก็สนุกมากนะเรื่องนี้ผมเป็น เอฟ ซี นะครับ ซึ่งหวังว่าให้มันเทียบได้กับแกล้งนักรักนะรู้ยังนะครับ ก็จะได้มีการ์ตูนขี้แกล้งเนี่ยอยู่คู่เราไปอีกยาวๆเลยครับ ส่วนมังงะนะครับในไทยมีลิขสิทธิ์ของวิบูลย์กิจนะครับ มีหกเล่มนะครับ ซึ่งผมก็เก็บครบนะครับ ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นพอดีด้วย ถ้าใครชอบให้ผมอ่านข่าวแล้วก็สรุปข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย